โอเคครับผมนะก็สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยครับผมแล้วก็ในวันนี้นะครับเรานะครับก็กลับมาอยู่กันในเกมนี้นะครับทุกคนนะที่มีชื่อว่า Plants Vs Zombies ภาคสองกันนั่นเองนะครับทุกคนนะโอ้โหซึ่งก็ในเกมนี้ครับเป็นเกมที่เราเล่นมาอย่างแบบเยอะชิบหายนะเออนะคือเล่นเล่นมาแบบโอ้โหแม่งหลาย part กันมากกันแล้วนะเออนะซึ่งก็ในวันนี้ครับเราก็จะมาเล่นต่อในเกมนี้กันเลยนะครับซึ่งเราก็เออตามจาก part ที่แล้วนะครับที่เราเล่นไปถึงในเลเวลที่ยี่สิบสี่นะครับนะเออซึ่งก็แม่งแพ้อย่างเยอะนะเออซึ่งก็นั่นแหละนะครับนะซึ่งก็ในวันนี้ครับในด่านที่ยี่สิบห้าเนาะเออซึ่งก็ไปเล่นกันเลยฮะไป
A few moments later.
เอาเฮ้ยเอาเอาเอาเฮียเอาเอาเอาเริ่มแล้วเหรอเอาโอเคทุกคนแป๊บนะซึ่งอันนี้น่าอันนี้น่าจะเป็นตัวแบบมันคือมันลายาใกล้ใช่ป่ะมันน่าจะมันน่าจะเป็นตัวไอลายาใกล้นั่นไงมันคือตัวไอระยะใกล้หน่อยเนาะเออเนี่ยคุณแม่งลิ้นกูไปเหี้ยเออนะฮะมันเป็นตัวระยะใกล้นะครับซึ่งก็โอเคเอาไปเอาไปเลยนะครับนี่นะฮะแม่งแม่งคือสแปมกันอย่างเดียวเนาะเออเนี่ยดูโอ้โอ้มันยิงมันเป็นตัวไอระยะไกลมันกันได้ด้วยเว้ยโอเคไอ้เหี้ยกูผมเล่นผิดครับผมนะโอเคโอเคทุกคนผมเล่นผิดว่ะโอเคโอเคโอเคนะครับโอเคตอนนี้ผมทำเป็นแล้วเออโอเคนี่นะครับดูเห็นว่ามันยิงกันอย่างนี้เว้ยมันยิงมันมันมันเดือดจะยิงมันคือเป็นแบบว่ามันจะเฉียงเนาะเออเนี่ยเห็นป่ะมันมันจะเฉียงฮะเนี่ยดูอ๋อโอเคนะครับเออเออเออโอ้ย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 โอเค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 เยี่ยโอเคเกือบป่ะทุกคนโอเคโอเคนะครับซึ่งในตอนนี้นะครับเรามาถึงครึ่งเกมกันแล้วนะเออซึ่งมันก็โอ้ยแม่งแม่งโดนแล้วไอ้เหี้ยดูทุกคนดูมันโดนแช่แข็งไอ้สัสมันโดนแช่แข็งอะไรวะเนี่ยเอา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 เฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาไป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 หยุดไปก่อนโอเคหยุดหยุดก่อนถ้าแม่งข้างบนไอ้สัตว์แม่งข้างบนโอ้โหทุกคนโอเคทุกคนไปโอเคยิงไปอือหือโอเคทุกคนแม่งคือมันโดนมันโดนกันน้อยมากนะเออเนี่ยเห็นป่ะโอเคทุกคนซึ่งในตอนนี้ก็ชิวๆกันไปเลยนะครับมันใกล้ที่จะจบกันแล้วนะเออซึ่งมันก็เป็นด่านง่ายๆนะเออนะโอ้โหทำไมมันง่ายกันจังกันเลยวะเนี่ยเออเนี่ยเห็นป่ะโอ้เห็นป่ะโอ้ยอะไรเนี่ยโอเคมานะครับทุกคนซึ่งในตอนนี้นะครับมันเป็น final wave กันแล้วโอ้ไอ้เหี้ยนี่เฮ้ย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 ไอสัตว์โอ้โหแป๊บนะโอ้คือมึงคือมึงทะลุทะลวงได้แบบโคตรเหี้ยนะครับคือแบบผมไม่โคตรเกลียดเลยแบบเกลียดมากนะครับไอเออมันคือมันคือไอเมื่อกี้นะครับมันเรียกว่าอะไรว่าเออที่แบบมันคือแบบมันทะลุกันเข้ามากันเลยนะครับนะคือแบบโอ้โหคือมึงแบบโกงโกงโกงอ่ะคือแบบน่าเออนั่นแหละนะเออไอ้เชี่ยนะฮะซึ่งก็โอเคทุกคนแบบนะมันข้างล่างนะครับเออชิบหายเลยโอเคตายแล้วโอ้โอ้อะไรวะเนี่ยโอเคทุกคนชนะกันแล้วนะฮะชนะกันแล้วนะฮะโอเคแป๊บนะไปเอาตายไหมน่ะอ๋อมันมีอยู่สองตัววะเฮ้ยอ้าวเอาเฮียแม่งตายยากแน่เลยเนี่ยเอาเอาตายเยอะโอเคยิงไป แม่งแม่งยังไม่ตายเออโอเคโอเคโอเค เชี่ยนี่นะครับในด่านนี้ก็เป็นด่านง่ายๆนะครับไม่เหมือนใน part ที่แล้วนะเออนะซึ่งก็ใครที่ยังไม่ได้ไปดูใน part ที่แล้วก็อย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับ แม่งคือแบบโอ้โหทุกคนแม่งร้อนจัดอะเออร้อนโคตรร้อนนะเออ โอเคทุกคนซึ่งก็มากันแล้วนะครับในด่านต่อไปนะครับในด่านที่ยี่สิบหกนะเออซึ่งก็ถ้าเราเล่นเล่นชนะนะฮะเมื่อกี้เสียงกูเป็นอะไรวะเออนะครับซึ่งก็ถ้าเราเล่นชนะนะครับแล้วก็จะได้เป็นตัวนี้นะครับเป็นตัวไอยิงเฉียงเนาะเออซึ่งก็มันมีชื่อว่าชื่อว่าชื่อว่าอะไรวะกูเดี๋ยวกูพูดอะไรเนี่ยนี่นะครับมันมีชื่อว่าโลโต้ปาก้าหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ชื่อแม่งคือ โรโต้ปาก้าเนาะเออโอเคนะครับทุกคนซึ่งก็นี่แหละนะฮะไปเลยนะเยี่ยมใครเนี่ยสัตว์แป๊บนะเอออันนี้คือมันเป็นไอ้ซอมบี้แข็งนะฮะซึ่งก็นี้ก็เป็นมันเป็นไอตัวเห็ดนะฮะนี่เห็นป่ะเป็นตัวเห็ดโอเคทุกคนมันบังคับด้วยว่าเฮ้ยโอ้โหแป๊บนะ หนึ่งร้อยห้าสิบไอ้เหี้ยตรงตรงตัวแบบมันแค่นั้นเองนะ ตัวแค่นั้น หนึ่งร้อยห้าสิบไอ้เหี้ยแป๊บนะทุกคนมึงดูนี่เห็นป่ะไอ้ไอ้ตัวเหี้ยเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบมันแค่ยิงเฉียงกันเองนะเว้ยแป๊บนะ มันแค่ยิงเฉียงเองนะเว้ยอะไรเนี่ยโอ้โหเหี้ยแพงจัดโอ้โหโหทุกคนแม่งคือ แม่งคือแปลว่าเออมัน มันคือมันมากันเหนือนะนี่เลยนะครับมันมันอะไรอ่ะแป๊บนะกูพูดอะไรกูเนี่ยคือมันมีไอเยอะอาฮิวเวฟนะครับมาเออสี่อันกันเลยเลยนะครับนี่เห็นป่ะแม่งมากันสี่อันกันเลยนะครับคือแบบโอ้โห มึงมึงมึงเป็นอะไรอะแบบโอ้โหคือมึงแบบมึงจะให้กูสู้กันอย่างเดียวเลยอ่ะเออนะฮะนี่ดู โอเคทุกคนแม่งมากันข้างล่างกันอีกแล้วนะฮะนั่นไง ทำไมมึงมาแต่แบบมันข้างล่างเนี่ยโอเคทุกคนโอเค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  โอเคนะครับปาอันนี้ก็ชิวๆกันไปนะครับซึ่งก็ขอตัวยิงกันหน่อยเพื่อนไอ้เหี้ยแม่งจะโอ้แม่งโดนนั่นกันแล้วโอ้แป๊บ ทุกคนผมลืมไอ้ตัวนี้มันคือมันคือไอ้ตัวไฟอะแต่ว่าโอเค โอเคทุกคนไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอเคไม่เป็นไรยังไงมันช็อตเนี่ยไอ้เหี้ยเอาว่ะเอาว่ะทุกคนโอเคโอเคมันช็อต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 กันอยู่แล้วนะเออโอเคทุกคนฉันขอเงินหน่อยมามา โอเคทุกคนกูได้เงินแล้วว่ะเฮ้ยกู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 ได้เงินแล้วโอเคทุกคน เฮ้ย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 ไอ้เหี้ยโอ้ยเกือบไอ้สัตว์เกือบเกือบนั่นไงแบบนะโอเคโอเคโอเคอันอันนี้อันนี้อันนี้เรายังยังรอดอยู่ยิงไปสิยิงไปสิ นั่นไงเอ้าเอ้าเอ้านั่น ไอตัววอลนัทเรานะฮะแม่งยังแบบโอ้โหดูเห็นป่ะไอตัววอลนัทเราแม่งคือ แม่งช้ามากนะครับ ไงแล้วมันจะจะจะแดกเราไปแล้วอ่ะ ไอเออเอ้ยเฮียนี่ ข้างล่างโอเคแบบนั้นแล้วแม่งโดดไอ้น้ำแข็งเนี่ยเดี๋ยวทุกคนเห็นป่ะคือคือผมลืมเว้ยโอ้โหทุกคน โอเคเอาตัวไฟกันไปนะฮะ ทุกคนแม่งข้างบนไอ้เหี้ยกูตายไอ้สัตว์ข้างบนนั่นไงข้างบนทุกคนไอ้เหี้ยมันแล้วเออโอเคทุกคน เฮ้ยทุกคนแป๊บนะแป๊บนะแป๊บนะเหี้ยอะไรเนี่ยเป็นเหี้ยกันเนี่ยแป๊บเอาโอเคเอาเอาสัตว์คนไม้กูนั่นไงตัวไม้กูถึงวางกันไม่ติดละเฮ้ยโอเคโอเคครับซึ่งในตอนนี้เกมใกล้จบกันเร็วนะฮะเกมใกล้จบกันแล้วซึ่งก็เงินเราโอเคตอนนี้เงินเราพอแล้วนะครับซึ่งก็ขอซื้อวอลนัทกันไปหน่อยนะฮะ โอเคแป๊บนะขอซื้อวอลนัทกันไปหน่อยโอ้โหทุกคนมันสองใบเลยโอ้สองใบเลยไอ้เหี้ยโอเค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 เหี้ยดีว่ะดีว่ะโอเคทุกคนเงิน เงินเราเยอะมากนะครับดูเงินโอ้ไม่เจ็ดร้อยอันนี้คือชิวนะอันนี้คือชิวกันแล้วนะฮะโอเคทุกคนไปโอ้โหเดี๋ยวได้มาอีกแล้วว่ะได้มาอีกแล้วโอเคทุกคนผมยังจะไม่ใช้นะผมจะไปใช้ในตอนที่มันเป็น Final Wave นะฮะ หรือว่ามัน Final Wave แล้วไม่ใช่ดิมัน มัน Final Wave กันยังเนี่ยอ้าว วันนี้น่าจะ Final Wave กันแล้วนะฮะใช่ปะใช่แหละ ใช่เนี่ยเห็นป่ะเนี่ยเห็นป่ะทุกคนค้างเลยเนี่ย ใช่แหละอันนี้น่าจะเป็น Final Wave หรือเปล่าวะไอ้เหี้ยคือ คือผมก็ไม่รู้อ่ะเอา เอาโอเคโอเค อันนี้ Final Wave ใช่ป่ะใช่แหละ ใช่เออว่ามัน Final Wave กันตอนไหนอะนะครับซึ่งก็นั่นแหละนะเออซึ่งก็สำหรับใครครับผมนะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะเออนะซึ่งก็นั่นแหละนะฮะ ใน part นี้ครับ เราไม่หัวร้อนนะโอ้โหไม่โคตรดีเลยว่ะ